จะรู้มันก็มีเวนเหรอ
อีแหวนเมียก่อนเฮ้ยสองน้ำเออ
โอ้
เขียนภาษาเสกจะหัวเลยมีภาษาเว้ยไม่มีมีตัวขละเว้ย
ต้นมะฮู ต้นหมากฮู
จะว่าหูแม่หูแม่
หมากฮุงก็หมากฮุงแหละ
โอ้ยก็อุกใจ
ต้นหมากฮุง
คู่มาหู
ต้นหมากฮุงสองต้นเนี่ย
เขียนสองเขียนสองป้ายมาตลอด
เออสองป้าย
เขียนใหญ่แล้วบ่งามเว้ย เป็นได้ครับไปซอยไหนคือใครๆเนี่ย
สวยทุกซอย
ครับผม
ซอย
คู่มาคู่คอคู่
ต้นต้นเอิ้นคู่
คู่ต้นนั้น
ตกรอบแข่งที่ไซบุรี ที่สงครามบอกบอยนอนพุนเออ นิ่งเห็นกูไปหับนิ่นคือสิว่าเอาลูกมันมาคือกันแหละมันก็ได้
มาแล้ว
เอา บอยยังไม่ตกรอบบ่บอยตกรอบนี่มันตกรอบ บอยนี่บอกอืม มันฉันถามคือบอกเขาคือบอกว่าที่ตะกร้อไหน